สวัสดีค่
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 ะ
ะ
ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อตุ๊กค่ะ
ชื่อแอร์ค่ะ
ชื่อหลิงค่ะ
ค่ะ
พอดีตุ๊กกับหลิงอ่ะผ่านไปแถวเนี้ยก็คือสนใจที่อะค่ะ อยากจะให้คุณแอร์ให้ข้อมูลหน่อยอะค่ะ
อ๋อ
ที่ตรงนี้เห็นว่าสวยดีอะค่ะ
ได้ค่ะ
ติดภูเขาเลย
ก็คือที่แปลงเนี้ยค่ะกำลังพัฒนานะคะกำลังขยายเขตถนนใหม่
อืม
แล้วก็ส่วนด้านในอะค่ะเราเริ่มพัฒนาเริ่มต้นตั้งแต่ตอนแรกเฟสแรกก็อยู่ประมาณ10ไร่นะคะแล้วก็ขยายเขตเพิ่มขึ้นมาตอนนี้รวมๆแล้วก็ประมาณ50กว่าไร่นะคะก็เราแบ่งเป็นพื้นที่ให้ลูกค้าสำหรับปลูกบ้านที่อยู่อาศัยนะคะเริ่มต้นที่100ตารางวานะคะราคาเริ่มต้นจะสตาร์ทที่ตารางวาละ3,000นะคะ แล้วก็โฉนด ที่ดินของที่เนี่ยทั้งหมดอะค่ะถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนนะคะลูกค้าก็หมดกังวลในเรื่องของเอกสารสิทธิ์
เป็น เป็นโฉนดแดงแดงนะคะ
ใช่ค่ะโฉนดครุฑแดงใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกใกล้ๆนี้ก็จะมี ขับรถไปทางฝั่งทิศใต้ค่ะประมาณ3กมก็จะเจอแมคโครมีปั๊มน้ำมันปตทนะคะแล้วก็ฝั่งทางทิศเหนือเนี่ยค่ะก็จะไปทางเส้นแก่งกระจานนะคะซึ่งถนนเส้นเนี้ยเรียกว่าถนนบายพาส3510กำลังจะพัฒนาให้เป็นเส้นคู่ขนานของเส้นเพชรเกษม
อืม
เพราะว่าถนนก็เริ่มแน่นแล้ว เรียกง่ายๆว่าความเจริญกำลังเข้ามานะคะคือถ้ามาลงทุนตอนเนี้ย ในอนาคต3ปี5ปีอะค่ะยังไงราคาของที่ดินก็ปรับสูงขึ้นแน่นอนค่ะ
สวย
สวยเนาะสวย
สวยค่ะแต่ว่าเวลาเราซอยเข้าไปเป็นแปลงเล็กแปลงน้อยเรามีถนนมีไฟให้ไหมคะ
ใช่ค่ะโครงการดูแลในเรื่องของถนนน้ำไฟให้นะคะแล้วก็ถนนนะคะของโครงการเราอ่ะเราตัดให้เป็นสาธารณะทั้งหมดเลยนะคะเพื่อในอนาคตอะค่ะเวลาลูกค้าอยากจะขายอะไรเงี้ยมันก็จะมีถนนสาธารณะขึ้นโชว์ที่หน้าโฉนดของแต่ละคน
อืม
นะคะก็ถือว่า
อืม
เป็นพื้นที่ที่เราไม่ได้กักเรื่องที่เราถือว่าเราให้ในเรื่องของที่ดินนะคะเราไม่ใช้เป็นถนนส่วนบุคคลค่ะ
ค่ะ อืม
ก็จะบริหารจัดการค่อนข้างง่ายนะคะ
แล้วคนต่างประเทศหรือว่าไม่มีเงินมีเงินแบบน้อยนิดเนี่ยอย่างหลิงเองเนาะมีเงินแบบนิดน้อยนิดเนี่ยจะมาแบบว่าจับจองที่ดินแถวนี้ได้ยังไง <laughs> อยากได้อยากได้
อ๋อ คือถ้าเป็น
สวยอะสวยแล้วอยากมาอยู่ด้วย
เอ่อ
เอออยาก
คือ ค่ะถ้าเป็นต่างชาติอะค่ะคือตอนเนี้ย ส่วนใหญ่แล้วอะเราจะจดทะเบียนบริษัทให้
อืม
นะคะแล้วก็ซื้อในนามบริษัทนะคะมีคนไทยถือหุ้นด้วยเกิน50%นะคะ
อ๋อ อืม
แล้วก็ อย่างคุณหลิงเองมีสามีเป็นคนไทยก็สามารถให้ซื้อเป็นชื่อสามีได้ค่ะแล้วก็เซ็นยินยอมนะคะก็สามารถที่จะครอบครองที่ดินตรงนี้ได้
อ๋อ
ก็มีตัวอย่างนะคะลูกค้าที่มาซื้อแปลงด้านหลังอะค่ะ
อืม
ก็เป็นคนเยอรมันกับคนอังกฤษ
อืม
นะคะซึ่งเป็น ชาวต่างชาติที่มีภรรยาไทยนะคะแปลงแรกซื้อในนามของภรรยาไทย
อ๋อ
ส่วนแปลงที่สองซื้อในนามของบริษัท ค่ะ
ถ้าเราประมาณว่าเราไม่มีเงินก้อนเนี่ยเราก็สามารถกู้พร้อมบ้านอ่ะเราจะเข้าแบงก์ได้
ใช่ ในเรื่องของแบงก์อะค่ะ คือ เวลาที่เรายื่นกู้ซื้อที่ดินนะคะ ถ้าเราเป็นคนพื้นที่เราสามารถกู้แบงก์ซื้อที่ดินได้ แต่ถ้าเราเป็นคนต่างจังหวัดเหมือนคนกรุงเทพมาซื้อ
อ๋อ
หรือคนจังหวัดอื่นมาซื้อค่ะ จะต้องกู้ซื้อพร้อมสิ่งปลูกสร้าง เพราะว่าทุกๆธนาคารนะคะเขาจะมองว่าถ้าคนต่างจังหวัดมาซื้อที่ดินที่ จังหวัดเพชรบุรี ซึ่งอยู่กันคนละที่เขาจะมองว่าเป็นการเก็งกำไร ก็จะทำให้กู้แบงก์ยากขึ้น
โอ้
เพราะฉะนั้นแนะนำว่าถ้าลูกค้าจะสร้างบ้านอยู่แล้วก็หาแบบนะคะ หรือว่ามาขอแบบจากเราก็ได้ แล้วก็ไปยื่นแบงก์ กู้พร้อมสิ่งปลูกสร้าง ก็จะได้อัตราดอกเบี้ยเป็นที่อยู่อาศัยค่ะ
น่าสนใจอะที่สวยมากเลยอะเหมือนอยู่
ค่ะ คือตรงนี้
ต่างประเทศเลย
ถ้าคนไหนที่แบบว่าชอบสายมูนะคะตรงนี้โอเคเลยนะคะ
วิววิวสายมู วิว
อย่างด้านหลังวิวที่เราเห็นนะคะ ก็จะเป็น เขาไร่นะคะ ซึ่งแอร์ก็จะเรียกว่าพ่อเขาไร่นะคะ เวลาที่เรารู้สึกแบบไม่สบายใจหรือว่าอยากจะอธิษฐานขออะไรนะคะ ก็จุดธูป16 ดอกบอกกล่าวหลวงพ่อเขาไร่ได้นะคะ ก็ท่านก็จะปกครองแผ่นดินในแถบนี้
เป็นหลัก งั้นขอเป็นลูกเป็นหลานก่อนนะคะ
นะคะ <laughs>
ขออยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวขอไปศึกษานะคะต้องมาจับจองที่นี่ให้ได้เลย
ก็ ยินดีเลยค่ะ
สวยค่ะ
ก็ ถ้าสงสัยในเรื่องของการดำเนินการเอกสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถติดต่อเข้ามายังเพจของเรานะคะ หรือเบอร์โทรที่โชว์ด้านล่างนี้นะคะ หรือ add ไลน์นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งไลน์แอดไว้ให้นะคะ ใครที่สนใจก็ คลิก add ไลน์เข้ามาได้เลย แล้วก็สอบถามแปลงที่ดินของเรานะคะ ตอนนี้เหลือไม่เยอะแล้วค่ะ ก็
จะหมดแล้วเด้
เยอะมาอยู่ด้วย
หมดแล้ว
อจะหมดแล้วเด้อมาเด้อ
มาอยู่ด้วยกันค่ะ
<laughs> ค่ะโอเค
คนลาวก็ซื้อได้
ขอบคุณค่ะอยู่ด้วยกันนะ
งั้นเดี๋ยวพา ไปตะเวนดูนะคะที่ด้านหลังนะคะเดี๋ยวจะมีวิดีโอภาพให้ดูเรื่อยๆนะคะ
ได้ค่ะ
โอเค งั้นคลิปนี้เรากลับก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะมาอยู่ด้วยกันนะคะ